สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูก็ชื่อคุณครูทิพาพรทูคำมีนะคะ จากโรงเรียนวัดท่าเกวียนศึกษาประชาสรรค์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราเรียนเรื่องสัดส่วนตรงและสัดส่วนผกผันกันไปแล้ว ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปฝึกทำโจทย์ปัญหากันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปฝึกทำโจทย์ปัญหากันเลย
ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนความรู้เรื่องสัดส่วนตรงกันก่อนนะคะ ปริมาณ 2 ชุดมีการเปลี่ยนแปลงค่าไปในทิศทางเดียวกัน เรียกว่าสัดส่วนตรง หรือเทียบได้กับ P1 ส่วน P2 เท่ากับ C1 ส่วน C2 หรือ P1 ส่วน C1 เท่ากับ P2 ส่วน C2 นั่นเองค่ะนักเรียน ถัดมาเรื่องสัดส่วนผกผัน มีปริมาณ 2 ชุด มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางกลับกัน เรียกว่าสัดส่วนผกผัน หรือเทียบได้กับ M1 ส่วน M2 เท่ากับ T1 ส่วน T2 นั่นเองค่ะนักเรียน เรามาลองฝึกทำโจทย์ปัญหาสัดส่วนกันเลย โจทย์ที่ 1 อาทิตย์และพัทยาร่วมลงทุนทำธุรกิจ โดยตกลงที่จะแบ่งส่วนกำไรตามจำนวนเงินที่ลงทุน ถ้าพัทยาลงทุน 20,000 บาท และได้รับส่วนแบ่งกำไร 2,200 บาท จงหาส่วนแบ่งกำไรของอาทิตย์ เมื่ออาทิตย์ลงทุน 45,000 บาท นักเรียนสังเกตไหมคะ ถ้าเราลงทุนมากขึ้น เราก็จะได้กำไรมากขึ้น เราไปดูวิธีทำกันเลย วิธีทำ ถ้าอาทิตย์ลงทุน 45,000 บาท จะได้รับส่วนแบ่งกำไร A บาท พัทยาลงทุน 20,000 บาท และได้รับส่วนแบ่งกำไร 2,200 บาท สามารถเขียนสัดส่วนได้ดังนี้ค่ะ ส่วนแบ่งกำไรการลงทุน 45,000 บาท ส่วนแบ่งกำไรการลงทุน 20,000 บาท เท่ากับจำนวนเงินลงทุน 45,000 บาท ส่วนด้วยจำนวนเงินลงทุน 20,000 บาทนะคะ เมื่อเราได้สัดส่วนที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็นำสัดส่วนมาแทนค่า ก็จะได้ A ส่วนด้วย 2,200 เท่ากับ 45,000 ส่วนด้วย 20,000 หากเราจะทำให้ A เหลือเพียงค่าเดียวนะคะ เราก็นำ 2,200 คูณทั้งซ้ายและขวาของสมการก็จะได้ A เท่ากับ 45,000 ส่วนด้วย 20,000 คูณด้วย 2,200 นั่นเอง จากนั้นเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ จะได้ค่า A เท่ากับ 4,950 ดังนั้นจะได้ส่วนแบ่งกำไร 4,950 บาทนั่นเองค่ะนักเรียน เป็นไงคะ ตัวอย่างแรกผ่านไป ง่ายไหมคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลย ถ้าหัวใจของนักเรียนคนหนึ่งเต้น 6 ครั้งในทุกๆ 5 วินาที อยากทราบว่าหัวใจของนักเรียนคนนี้เต้นกี่ครั้งในเวลา 1 นาที เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้หัวใจของนักเรียนคนนี้เต้น R ครั้งในเวลา 1 นาทีหรือ 60 วินาที จากโจทย์หัวใจของนักเรียนคนนี้เต้น 6 ครั้งในทุกๆ 5 วินาที สามารถเขียนสัดส่วนได้ดังนี้ค่ะ จำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจใน 60 วินาที ส่วนด้วยจำนวนครั้งในการเต้นของหัวใจใน 5 วินาที เท่ากับเวลา 60 วินาที ส่วนด้วยเวลา 5 วินาทีค่ะ เมื่อเราได้สัดส่วนที่เราต้องการแล้ว เราก็นำสัดส่วนมาแทนค่าตัวแปรกันนะคะ จะได้ r ส่วนด้วย 60 เท่ากับ 60 ส่วนด้วย 5 จากนั้นเราก็จับมาคูณไขว้กันเลยค่ะนักเรียน ก็จะได้บรรทัดถัดมาก็คือ r คูณด้วย 5 เท่ากับ 6 คูณด้วย 60 หากเราต้องการทำให้ r เหลือเพียงค่าเดียว เราก็นำ 5 มาหารทั้งซ้ายและขวาของเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะได้ r เท่ากับ 6 คูณด้วย 60 ส่วนด้วย 5 จากนั้นเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เราก็จะได้ค่า r เพียงค่าเดียวก็คือ r เท่ากับ 72 ดังนั้นหัวใจของนักเรียนคนนี้เต้น 72 ครั้งในเวลา 1 นาที ตัวอย่างที่ 2 จึงตอบ 72 ครั้งต่อนาทีค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ฝึกทำโจทย์ปัญหากัน 2 ตัวอย่าง เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ และคุณครูก็ไม่ลืมที่จะให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกทักษะกันนะคะ คุณครูมีแบบฝึกทักษะมาฝากนักเรียน 2 ข้อด้วยกัน อย่าลืมฝึกทำกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ